ZTV.
ปิดฉากความมันส่งท้ายปีไปอย่างยิ่งใหญ่กับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ Toyota Gazoo Racing Thailand 2024 สนามที่ 5 ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ท่ามกลางเสียงเชียร์กระหึ่มรอบสนามค่ะ ร่วมพิสูจน์สมรรถนะความทนทานและสนุกสนานไปกับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ Toyota One Make Race หลากหลายรุ่นที่พร้อมจะมาท้าทายขีดจำกัด เพราะเชื่อว่าสภาพแวดล้อมที่สุดขีดของมอเตอร์สปอร์ตจะส่งเสริมให้ Toyota พยายามสร้างสรรค์ยนตรกรรมที่ดียิ่งกว่าค่ะ เริ่มต้นความเร้าใจด้วย Yaris ATIV Lady One Make Race การขับเคี่ยวกันของนักแข่งสาวมือสมัครเล่นที่ชื่นชอบกีฬาความเร็ว รวมถึงนักแข่ง Toyota Racing Star Team มิยาทองเจือ ลงสนามด้วยรถแข่งพลังงานทางเลือก ส่งเสริมและสานต่อการใช้พลังงานเชื้อเพลิงทางเลือกที่เป็นกลางทางคาร์บอน ผ่านกีฬามอเตอร์สปอร์ต Yaris One Make Race รุ่นยอดนิยมที่รวมตัวนักแข่งมากที่สุด โดยมีป๊อปปายโอริโอ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนักแข่งจาก Toyota Racing Star Team ลงสนามโดยใช้รถแข่งเชื้อเพลิงทางเลือก ชิงจังหวะกันดุเดือดตื่นเต้นตลอดการแข่งขัน ลุ้นต่อเนื่องกับ Hilux Revo One Make Race ศึกชิงเจ้ากระบะสายพันธุ์แกร่ง โชว์สมรรถนะของเครื่องยนต์แสดงพลังถึงความดุดัน และความแกร่งเหนือระดับนิยามของความลงตัวระหว่างความดุดันและความเร้าใจที่แท้จริง ปิดท้ายความมันกับ Toyota Altis GR Sport One Make Race ลุ้นสนุกเข้มข้น ทุกคันใส่กันเต็มที่ไม่มีถอยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะการเก็บคะแนนสนามที่ 5 และผู้คว้าแชมป์ประจำปีนี้ นอกจากการแข่งขันรถยนต์สุดมันแล้วก็ยังมีกิจกรรมสำหรับแฟนมอเตอร์สปอร์ตให้ได้สัมผัสและร่วมสนุกมากมาย ขอบคุณแฟนพันธุ์แท้มอเตอร์สปอร์ตทั่วประเทศสำหรับการติดตามชม ส่งใจเชียร์ตลอดทั้งปี พบกันใหม่ฤดูการแข่งขันหน้าปี 2025 สนุกสนานเร้าใจอย่างแน่นอน รอรุ้นรอชมกันนะคะ